เออ เออ เอออย่างได้ยังไง
เฮ้ ย
คุณหยิบขึ้นมาแล้วเป็นอย่างนี้สิ นี่ไปสอนเด็กอะสอนได้ทำอย่างนี้ โอเค โอเค อุ้ยตายแล้วปิดไปน่ารักเลย อ่ะคุณมีนไหนดูซิคุณจะเอาอะไรออกมาให้ดิฉันมา
โอ้โหเป็น
จะมีได้ติดมีนบ้างไหมวันนี้ ทุกคนว่าไง
อันต่อไปอันต่อไป
ไม่ได้หรอ อันต่อไปปิงมั่นใจละฉันชื่นชอบคนมั่นใจแบบนี้แหละ อันต่อไปได้ติดแน่
แม่
อ่ะคุณมีนอ่ะคุณหลับตาอีกหนึ่งที
เฮ้ยมันอยู่ไหมอะ
อยู่ไหม
อยู่
อยู่ไหน
หมายถึงใจอะอยู่ที่เขา
อยู่ไหน
อ่าได้แล้วได้แล้ว
ค่ะ ใจฉันอยู่ที่เธอ ได้ มาให้ติดสองตัวเลยทีมงาน
เฮ้ย
ไม่เป็นไรนะ
ไม่ผมไอไง I love you
งง ทำเองพูดเองเอาเองเลย ไหนเอาไปกับหัวละ หันหน้าไปฝั่งนู้นละ คุณมีนเขาบอกว่า I love you เราไปไหม
อุ้ย เจ็บปะ อุ้ย
Love ครับ
เนี่ยนะ
Love
เนอะเราต้องทำเขาที่เผลอแบบนี้แหละเขาจะเหมือนไม่มีสติแล้วเหมือนพูดออกมาได้เลยนะแต่ไม่เป็นไรมาอย่างสุดท้าย
อย่างสุดท้าย
อาหลับตา อยากน่ารักเนอะอยากแบบอยากจิ้มอ่ะอยากแบบ พร้อมอย่าง
พร้อมแล้วครับ
มาคำใบแรก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคดีพลิกอ่ะคดีพลิกไม่คิดว่ามาเลย